สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาเล่นเกม Roblox Map Neon Obby ไป
Roblox Obby นะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นกับเพื่อนนะคะ อืม ต่อไปต่อต่อต่อ โอ๊ยเกือบตกทุกคน
สวยเนาะ
ใช่สวยมากเลยทุกคน นี่นะคะ เราขึ้นบันไดใส่ลุงมันบอกว่าสวยมากอะ ใครไปเล่นก็ไปเล่นได้นะ แนะนำ ต่อไปขึ้นบันไดค่ะ มันมีกี่ step อะทุกคน อุ๊ย
My Little Pony
<laughs> My Little Pony อุ้ยเราเจอเพื่อนด้วยทุกคนเรา
ไม่หายใช่ไหม
เราเจอเพื่อนด้วยอะทุกคนเมื่อกี้
อยู่ step เจ็ดละ
step แปดนะคะทุกคนเราอยู่ step แปด อ้าวตกทุกคน
อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
เอาเพื่อนเรารอนะทุกคน อ้าว oh no oh no นั่นไง oh no ตกไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ฮะ
อายุสิบเอ็ดคนยาว
อืม
มีลูกโครงกระดูกด้วย
ดูเจียมันขึ้นมาไหม
เราเป็นคนที่อยู่วะนะเรา
รอฉันรอเธออยู่
เออ
อ๋อมันต้องอันนี้
แดง เขียว
เขียว
เดี๋ยว
เฮ้ย แดงเขียวม่วง
แดงเขียวอู้ถึงแล้วแดงเขียว
โอ้ย
สวยเนาะ
รอเพื่อนนะคะ รอเพื่อน
สวยอะ
เนี่ยทุกคนสวยมากเลยแนะนำให้เล่นแนะนำเลย
แรงมากล็อก
เป็น
แนะนำ
เลย
สายลุงด้วย
ไปเพื่อนเราไปละไปเพื่อน
ทำมันถึงไปแล้ว
ไม่ทำไม่ได้โบกเลย ลองทำ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ทำไม่ได้โอ้ลองทำของจ้าดูดรวมไม่ตอนนั้น
ตึ๊ดรอเพื่อนมาแล้ว
ไม่ช่วงเต็ม
อัน
แล้ว
น้ำมันแข็งเดี๋ยววันนี้มันเหนียวมันลากันมากเลย
คุณดูเห็นสไลเดอร์ตรงนั้นไหม
ใช้น้ำมา
นี่มันนี่นี่
ไหนทุกคนอ๋อเห็นสไลเดอร์
น้ำมันซึมไปตอนนี้
ถ้ามันไม่ใช่สไลเดอร์หรือเปล่ามันเป็นแบบ
อ่าฮะ เอ้าทุกคนยังไม่โดนเลยอ่ะน่าจะโดนแล้วนะ
ไม่รู้ท่วมเลย
โดนเงาของหัวกะเออ
แล้วไม่รู้จะบอก
ยังไม่ได้ save เลย
โอ้ my god โดนอีกแล้ว
หุ้ยสวยมากเลย สวยมากเลยดูสิทุกคน
โอ้ทุกคนเราตายแล้วอ่ะ
สวยมาก
ตาย
ไม่นอนนั่นเลย
โอเคทุกคนตอนนี้เราถึงแล้วนะทุกคน
ไปบนเปิดเลย
ต่อไปขึ้นกันขึ้นบันไดใส่ลงสวยมาก ไป
ก็แต่เออ
เนี่ยทุกคนเรามีเคล็ดลับเคล็ดลับก็คือ
มีเลยอย่ามี
ให้เพื่อนไปก่อน
น้องน้องขึ้นอนุบาลนึงเลยยัง
ขึ้นเลย
เออ
โอ๊ยโอ้มันไม่ต้องเดินหรือเปล่า
กระโดดกระโดด
เนี่ยให้เพื่อนไปก่อน
เอ้า ก็นึกว่าถึงแล้ว อุตส่าห์ไม่รอก็นึกว่าเดินตามล่างมา
อืม
เพื่อนเราบอกว่าอุตส่าห์ถึงแล้ว
ไม่ใช่เหรอ
โอเคถึงแล้วไป ชึบ
อืม สุดท้ายใช่อุโมงค์
อืม
แนะนำด่านนี้เลยสวย
โอ้ ยอันนี้อีกแล้ว
แนะนำด่านนี้เลยนะทุกคนสวยมาก
อืม
หายเจอนะ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเราต้องเอากันมาเร็ว
เดี๋ยวช่วย
จริงเหรอ
สีส้ม
แบบ ไปสีส้มสีส้ม
ส้มเขียวมาเร็ว
ส้มเขียวใช่ไหม
ใช่ส้มเขียว ส้มเขียวฟ้า
ตายก็เป็นเรื่องคิด
เอ้ย
ฟ้า
ฟ้า
อ่าต่อไปเดาเดากันเดากันเดา
วันปิด
เนี่ย
เดาอันนึงเร็ว
เจ้า
เนี่ย
ชมพู
เร็ว
เพิ่ม
<laughs> ถูกเฉยทุกคน
วันอะไรไม่รู้
ไปกระโดด
อืม
กระโดด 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 เออตกคือยังไม่ลืมกระโดดอ่ะ
ตายตอนจบ
ชึบ ชึบ ตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บจุ๊บ จุ๊บโอเคไปเดินลง
โดนได้ไหม โดนได้
แต่เราไม่อยากโดนนะมันเขตเกาะกำบังหรือเปล่า โอ้ย
เดินได้
เดินได้
แต่มันจะมีตกตกนิดนึง
เขา อันนี้ยากเลยทุกคน
ดูว่ากรรมการได้เลยมาเลย อะไรตาที่ลังกาบ่ ที่ตัวเทียนขึ้นไปวิ่งเกตัว
ชึบ จึ๊บ
ตัวไม้มันต้มเล็กน้ำยา
เพื่อนเรารออยู่ใกล้จะถึงแล้วทุกคน
การเงียบเกลือมันอยู่แล้วอยู่ดีๆ มันเรียนเรียนกรรมนา
ชึบได้แล้วทุกคนห้ามดูเลเซอร์หรือเปล่า
ใช่
น่าจะโอเค นี่นะจ๊ะ
อืมคิดเลย
เห็นคนตกด้วย
อืม
ไป
เออ
ชึบ
หายไหม หายหายหายเร็ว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 
หาย
ตาคุมหลาย
กระโดดกระโดดกระโดด
ไป
โอ้ตกตาคุมอีเอ็นอีเดงอีทิป
กระโดด
ย้อน
โอ้ยทุกคนโคตรสูง
อีทิปผ่าไปก้าเลย
สูงจริงสูงจริง
เลยมากี่คน
มันมีกี่สเต็ปนี่
ที่นี่นะ
อะไรกันนะพวกเธอนี่
แม่มันแม่
เออ เห็นไหมกี่คน
ตกครั้งแรกทุกคน
เรายังไม่ตกทีทุกคนเรายังไม่ตกอ้าวตกแล้วทุกคน
เออถือไว้ละแล้วมึง
พูดปุ๊บตายปั๊บเป็นมันเป็นลางสั่งหอนอย่าไปพูดนะทุกคน
มาแจก แจกตังค์ละคนร้อยร้อยตา
พูดแล้วตาย
<laughs> ตายอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยทุกคนดูตรงนี้ดิสวยมากเลย
อืม
เดินไปนะคะเดิน
อะไรซูมให้ดู
อืมเอาเอาตังค์ให้มึงรวยอืมเอาเอาเอาเล่นเกมมากันรับขาด
คุณ
มาลิตาโบนี่เออ
ทิ้ง
ฮะ
เอา ก็นึกว่าเดินได้
รับแล้ว
เดาบ้างสิเดาเดา
เธอไปก่อนเลย
เดาเมื่อกี้เราเดาแล้ว
เอ้าอะไรอ่ะ
รับ
อะไรอ่ะเธอ
มันไม่ได้นอนเออเล่นกับไปกัดมันไม่
เราอันนี้
เมื่อกี้เราเดาว่า
ได้นอนเลย
ต่อไป
ต่อไปเธอนี่แหละ
ว้าย
รอละตัวสิ
ย้อนเนี่ย
เออ
ตัวไปเก้า
ไป อุ้ยสวยมาก
เฮ้ยทุกคนเวลาเหยียบแล้วมันจะมีไฟปะใช่ไหมไม่ใช่
ต่อไปลงไปข้างล่างอุ้ยสไลเดอร์ทุกคน
นี่ไงสไลเดอร์ที่บอก
เดมึงไปโตไอ้อี
โอ้ย ชึบใช่สไลด์
ใช่ไหม นี่ไงสไลเดอร์ที่บอก
โตให้กองแมงเลป่านนี้เด็กเล่าแล้วมึง
แล้วก็ปีนปีนนะคะปีน
อุ้ยชิว
เออแต่เดี๋ยวมึงหนังเด็กเล่าแล้วแล้ว
โอ้ยตกอ่ะทุกคนเรากระโดดไม่ถึง
เออ
สวยมากทุกคนดู
อ่า
เนี่ยเขาสวยแบบนี้
โอ้โหทุกคน
สวยมาก
สวยมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเนาะ
นี่เนาะทุกคนดูดิมันเป็นสายลงอ่ะ
เอาละใช้ลงขึ้นรองได้
อุ้ยนี่ด้วย
สวย
เลย
นี่ต้องซูมเข้าไปแบบนี้ซูมเข้าด้านใน
มากเลย
ติดตัวคนเดียวมันจะขึ้นมาเลย
ทุกคนดูสวยมากสวยมาก
อืมหยุดไหม
กระโดดด้านบนก็ได้ดูดิ
ขึ้นราคาเข้าหลวงเนี่ย
นี่เดินด้านบนก็ได้
เธอดูสิเนี่ยอุ้ยเธอดูสิ
อ๋อ นุยได้ยังดีเดี๋ยวปนามันมัน
คนดูสวย
โอ้สวยมากเอากัน
คน นั่น ที่นุยใต้ไปนุยเออใต้มัน
สวยมากเลยทุกคนเออมันเบลอ
อุ้ยชอบแบบนี้อยากให้เขามีตลอด
ใครอะแม่คนนั้นคนนั้นคนนั้นพี่น้องก็หมดเลย
เอ้ย
ว้าว
เรื่องไอ้ออย
สายลุงเกือบทั้งหมด
อืม
ไอ้โอ๊ต
เอ้ยมันเดินไม่ขึ้น
มันปากข้าว
โยโย
เราด้วยเลย เอ้ยเอ้ย สวย
โอ้สวยมากเลย
สวยทุกคนสวย ชึบอุ้ยเกือบตก
ถ้าไปไปไปนี่ ทำพาสปอร์ตไปมาเลย
เฮ้ย สวยมากดูดิ
อืม
เก้า
นะ
เป็นบันได
เก้า
จริงนะ
สายลูก
ลองกูมาเลย
ทุกคนดูเห็นไหมมันสวยมาก
นี่ ว้าย
ไปเลยล่ามต้อง
เพื่อนเราสไลด์ลงไปแล้ว
ต้อง เก้าชัวไป
เออ
เอ้ามันลงเหรอ
แล้วก็มาเลย
อืม
เดินแบบนี้ไงเมื่อกี้เดินแบบนี้แล้วเดินแบบเดินไม่ได้
มาเลยตัว เดี๋ยวมา
อ๋อ
มองไง
ไปไปนู่น
จังเก้าเรียนเหลือจำมือ
ไป
อ่ะเขาวงกตเรามาตามตามเรามาเรามีวิธีตามตามมาตามมา
มือรถต้องมือตามมือแก่ตามมือ
โอเคไปเลย
เชื่อเถอะเราพาไปออกออกประตูแน่เดินตามมา
เดี๋ยวเธอรอด้วยดีเราหาเธอไม่เจอแล้วโอเคไป
ไปเลยสักปี ก็
เชื่อไหมว่าจะพาไปสู่ประตูได้
งานไปเวลาเดินทางใกล้ก้าวทีนี้
เชียร์ก็ได้อะถ้าถ้า
มา
สวยคือ คือไม่ได้ ไม่โอเคมาเสียไม่ได้อ่ะ
ตามมาตามมา
เจมแล้ว
เจ๊มันบายวัน
เห็นไหมพาไม่ไปเจอทางตันเลยมามาเดี๋ยวพาออกภายในรวดเดียว
ตั้งผมเจ๊ไหม
โอ้ย
มาถึงแล้ว
เดินมาเลยไว้พูดแน่นด้วยเจ๊
โอ้ my god
อืม
เล่แต่ประเด็นไว้พูดประเด็นประเด็น
เก่งมากเพื่อนเรา
เรียนบ่บ่อยใกล้เลยนะกูบ่อยเสียมึงกับพ่อนี่กูเหนียวเลยมั้ง
มีสูตรทุกคนเรามีสูตร ว้าย
ใจใกล้
เธอทำอะไรเหรอ
เจ๊มาจ่ายมันใกล้จ่ายมีใกล้เลยกู
เดินแบบนี้ไง
ไหน
ไม่เอาเลยกูไม่เอาเป็นแค่แล้วอ่ะ
เดินแบบนี้ไง ไม่ตกก็แปลกโอ้โห
ไอ้ต้องต้องงามมือกูเอาเลยว่ะ
มาเร็ว
งามมือเรื่อง
ไปก่อนนะ
ๆไม่ลงใครออกมาเนี่ย
วิทุกคนดูบันไดดิโคตรสวย
นี่ไอ้เจม
ไปไปก่อนไม่ทุกคนเดี๋ยวนะบันได
กี่มันเอง กี่ใกล้อยู่ไหนเจมส์
ก็เจมนั่นที่ว่าที่เขาแบ่งกันนั้น
โอ้นี่คือ ไป
อ๋อ
เดี๋ยวตัวไปเมย์ซื้อให้เลย
สวยมากสวยมาก
อุ้ยสวยมากเลย
ไปปลูกบ้าน
อ๋อ
ถ้าไปทางเดินใส่ลุงทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวขยะให้นะ
อะไรปลูกมันเรือปลูกกัน
มันหาย มันหาย
ไอ้ที่ว่าตังเอาไปไว้ที่ดินเร็วที
มันหายด้วยมันหาย
ที่ดิน
เสีย
เออ
เสีย
ตีอะไร
แกล้งเพื่อนแกล้งเพื่อน อันนี้แหละจุ๊บจิ๊บ
แต่เอาไปเลย
เออ
<laughs> ถ้าเธอตกเองฉันไม่เกี่ยวนะเธอ
ไม่รู้กัน
เอาไปทำน้ำเลย
save แล้วไง
มันโดนได้มันโดนได้เหรอ
คือ มีต้องป้อนให้เจ้าของ
อุ้ยทุกคนสูงมากอะ
เดินทางตรงก็ได้นะแต่ว่าเราเดินทางนี้ดีกว่าทางตรงน่าจะตาย
ทีเดี๋ยวมันเก็บค่ายบ้านให้ใช่ไหมที่ก็ค่ายเทียน เดือนละหมื่นดีกว่า
เฮ้ย
อืม
ถึงได้แกค่ายเอาตังค์เกี่ยวเอาสมุดเออเอาที่ดินนี่ไปไว้
ตึนตึน
ที่กรมที่ดินนั่น มันต้องเดือนหมื่นกันแล้ว
อืม
ตึนตึนตึน
ว่าเราไม่เอาตังค์เดือนไหนนักไหนที่ขอสิ้นเดือนนึงในขาบ้านในขานู่นขานี่ หนึ่งก็ไม่รู้ว่ามันมาเตะเยอะมาเตะไหนวะ
ผ่านแล้วต่อไปขึ้น
ทุกยึดแต่เตี้ย
สเต็กเพิ่งรู้นี่ว่าตัวเอง
ซึ่งว่าซึ่งเราเราก็ไปที่ว่ามึงบอกไม่บอกมันหรอกว่าค่ะ
ถึงสเต็กที่นี้แล้ว
ขาบ้านไม่ต้องให้แล้วเดือนหมื่น
อืม
ขาบ้านอีกเงินเดือนหมื่น ที่นี่พอ
อ่ะเดี๋ยวซูมให้ดูเลยสวยมาก
ตัวพวกนี้มันก็ป้อนหมดเลยมันเอาตังค์มาให้ยังมาเตี้ยมาเตี้ยอะไรเตี้ยกัด
อุ้ยทุกคนสวยมากเลยนะน่า
ใช่ข้าง
ติดกล้องนะ
ใครเล่น
หน้าเขาสวยเป็นแบบ
ตรงนี้ตรงนี้
อืม
เกลียวเกลียวเป็นเกลียว
ที่มันเรา มีมีบอกเลยมัน
สวยมากถ้าใครเล่นแบบนี้นะจะพูดว่าสวยแน่
แกบัตร เราแกต้องยินเลยให้ตังค์ไม่ได้
แล้วแต่ทุกคนนะว่าจะมองว่าสวยหรือไม่
มันจัง
นี่ซูมเข้าไป
สวย
มึงไม่ลามเลยขาบ้านแต่ละเดือน
แบบนี้สวยซูมเข้าเป็นตัว
ผมว่ามันแบบ
สวยมากเป็น
อุ้ยเดี๋ยว
กินตอนนั้นไปไม่รอด
เป็นสะพานไส้ลุง
ว่าแล้วมึงเรียนไปทุ่มเทเลยแต่มึงป้อนแต่เดือนปีว่าเองแบบนี้
มันสไลด์เองแต่สไลด์ช้าเกินเดินน่าจะดีกว่า
เออ
บัตตี้กันวันนี้ถูกยังบัตตี้วันนี้เลย
แต่สองเต้
อุ้ยสวยมาก
ว่าผมเดินป้านมึงจะตัวตัง
อุ้ยหัวใจด้วยทุกคนมันเป็นหัวใจ
ฮะ
มันเป็นหัวใจ
ที่ว่านึกว่าว่าสิบ่เจ็ดนึกว่าสิบเจ็ด
ไม่ใช
หัวใจหรือวงกลมอ่ะ
นี่มัน ยังยังวางเยี่ยมเลย
มันเป็นเหมือนคล้ายๆหยดน้ำปะเฮ้ยคือหัวใจอะ ไม่ไม่ใช่หัวใจนะจะเป็นหยดน้ำแต่มัน
เราเดินเพลินจนไม่รอเพื่อนเลย
แต่ว่ามันสวยมากแล้วตก
ก็เลยตกตกเหมือนกันเลยเธอ
บอก
ไม่ไม่ได้ตกแค่บอกว่าเอาการอะตก
มีใกล้เมีย ใกล้เมียเตย
ดูดิ
ต้องเตะไอ้ ตั้งเส้นห้า
ไปกี่ได้
ทุกคนเราจะตก
สีสีก็ไอ้ตีมาแล้ว
โอ้ย
อืม
นี่ขอขอเยี่ยนขอเตยขอขอตายเตย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยดูดูดูบันไดตรงนั้นสวยมากเลย
เหยา เราตามมาต้องเส้นก่อนนะเดี๋ยวไปเอาใบให้ใบมันตี
ดูดิ
นี่นะคะ
เจ้าใจไหนโตดู
สวยมาก
อ่า
อืมซึ่งมันถึงไอ้นู่นมึงไม่เอาก็ต้องเอาเตาใบไม่เอากันผมก็เหมาคุณ
เลย ทำยังไงอ่ะ
นี่เดินแบบนี้ไงเดินริมเนี่ย
ได้มาต้องเต้นนี่
เชื่อเถอะได้
มึงอยากได้ตังค์ไปเอาเอาเอาโน้ตมาให้เขาเลย
เดินริม เดนเลเซอร์ก็ไม่โดน
อืม
แต่ที่ว่ามันไม่ใช่มึง
ดูง่ายมาก เฮ้ยบันไดนี้หายไหม
มึง ที่โจวิดีโอก็ตอนเถียงเลย
เฮ้ยหาย
เออเธอเนี่ย
มันไม่ใช่มึงบอกเลยมันใช่ห้าเส้นแป๊ก
เธอเล่นให้หน่อยสิ <laughs> เล่นให้หน่อยสิ
ไอ
เราก็ไม่เป็นเส้น
เล่นอีกอ่ะ
ถึงแล้วทุกคนถึงแล้ว รอเพื่อนรอเพื่อนอะเดี๋ยวเข้าเส้นชัยแล้วนะจ๊ะ
อย่าไปโอ้ยตกอีกแล้วเธอดูสิ
นี่มันนิดเดียวเอง เอาไหม ดูอะเอ้ย นี่มีดาวด้วย ดาวสายลุง
ตกอีกแล้วทุกคน
ไปขอไปขอ
นี่วิ่งห้าสิบเฮ้ยไม่มีของขวัญให้รับ
ตกตลอด
เล่นเล่น
ด้วย
เลยอ่ะ
อืม
ข้าว
ชึบ ชึบ
หุ้ยมีชุดด้วย เออมีหน้าด้วย
เออ
น่ารัก
ไม่ได้ไหนไม่ได้ไหน
โอ้ทำไมข้อกัดแค่สามนาที
อะไร
ทำไมข้อกัดแค่สามนาที
เรากดอยู่เฉยๆไง
ได้แค่สามนาที
ทำไม
ทำไมไม่ได้แค่สามนาทีอะ
ไม่เรากดหยุดไม่ใช่หรอ เรากดหยุด
ไม่ถ้าลูกมันลงแค่สามนาทีแล้วเราก็ ไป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 
ความสุขใจที่ถึงจะถึง
เออ
ถึงแล้วอะไรที่สุดเย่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 
แขนเขียวอ้าแขนหัว
ถึง ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว วิทุกคนเราได้เป็น robot ไหนเพื่อนนะทอมมี่
อยู่นี่อ่ะ
นี่เธอเราได้เป็น robot
เอ็ดเอ็ดเอิด
ชิป
เอิดเอิดเอิด
อุ้ยอะไรอ่ะ
เอิดเอิดเอิด slow motion เอิดอ่ะมามามา
ความเร็วเลเวลสิบ
เอิดนี่ลอยได้เราจะไปลอยกัน
ฮอตโอ้ย <laughs> ฉันตกอ่ะเธอ ตกตอนเลเวลห้าสิบ เลเวลหนึ่งเราจะเป็นเลเวล
ห้าหกอัพเปล่า
เอาปกติก่อนไปเอาปกติเออ โอเค
มีคนจะถึงแล้วอ่ะ
ก็อยากเอาเนี้ยอยากเอาเนี้ย มันเอาได้ไหมอ่ะเส้นทางมันเอาได้ไหมอ่ะเธอ
เอาได้เอาได้เฮ้ยไม่มาเลยตาโพเออไม่ใช่
เอายังไง มันเอายังไงอ่ะ
ก็ไปก็แค่เดินไปชน แล้วก็กดไปที่ครั้ง แล้วก็นี่เปลี่ยน
โอเควันนี้ต้องเอาสีม่วงดีกว่า
นี่ได้แล้วสีฟ้า เพราะเราชอบสีฟ้า
ไหนทำทำให้หน่อยทำให้หน่อยสิ
เออ นี่
มันจะแก้มกันด้วยนะ
กดกดกด
อืม
แก้มกันได้แล้ว
โอ
อืม้
เหมือนมันยืดได้มันมันมัน
เราจะกด
อยู่ได้
โอเค
อ๋อนี่
หัวตั้งมา
ชึบ
ด้วย
เล็กนิดเดียวแล้ว
ก็
อ่ะกู
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่
แดงมีใครได้มั้ง นั่นไหนเนี่ย
คลิปหน้า
เรือดูเพิ่มเติม
บายบาย